สวัสดีจ้า กลับมาเจอกันกับแม่น้องเดียร์ Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้า แต่คลิปนี้แม่น้องเดียจะพามาทำนึ่งปลา ปลานางเนาะจ้าแม่น้องเดียได้ปลานางมาหนึ่งโต ก็ใหญ่พอสมควรเนาะจ้าเนาะ ก็มา คั่วเอาขี้ออกล้างทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวจะหมักไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ถ้าใหญ่หลายก็ตัดครึ่งเนาะจ้า บั้งๆเนาะ เพื่อเวลาเราหมัก เครื่องปรุงมันจะเข้าดี จ้ะต่อมาแม่น้องเดียก็นำเกลือมาใส่ ล้างน้ำเกลือ ล้างกลิ่นคาวสิ่งสกปรกออกเนาะจ้ะเนาะ ล้างหลายๆรอบเนาะจ้ะ คั้นน้ำเกลือแล้วล้างน้ำหลายๆรอบให้สะอาด หลังจากที่ล้างสะอาดแล้ว แม่น้องเดียจะมาปรุงเนาะจ้ะเนาะ จะมาปรุงหมักไว้เนาะ ตำกระเทียม1กีบเนาะจ้ะ ทุบๆกระเทียม1กีบ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนเนาะจ้ะ แม่น้องเดียใส่เกลือไปแล้วครึ่งช้อนเนาะ แล้วก็จะใส่รสดี อีกประมาณเกือบครึ่งช้อนเนาะจ้ะ แล้วก็ขยำขยำ ขยำขยำเครื่องปรุง ให้เข้าเนื้อปลาเนาะ แล้วแม่น้องเดียจะหมักทิ้งไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าหมักแล้วเราไปใส่ตู้เย็นไว้ ข้ามคืนจะยิ่งจะแซ่บเนาะจ้ะเนาะ แต่แม่น้องเดียหมักไว้ครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วแม่น้องเดียก็จะมานึ่ง แม่น้องเดียจะนึ่งกับยอดอันผักผงชูรสเนาะจ้ะกับมะเขือพวงมะแข้งเฮานั่นล่ะจ้ะ ขั้นตอนแรกแม่น้องเดียก็จะนึ่งปลาก่อน แม่น้องเดียจะเอาแผ่นฟอยล์รองเนาะจ้ะเนาะเพื่อบ่ให้น้ำนัวของปลามันออกเนาะ ใส่กับตะไคร้พร้อมเพื่อดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็ห่อไว้เนาะ แล้วก็นำไปนึ่งก่อนเนาะจ้ะสักประมาณ 15-20 นาทีเนาะจ้ะ นึ่งปลาให้สุกก่อนผักเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างที่นึ่งปลากะแม่น้องเดียก็นำพริกหอมแดง กระเทียมไปคั่วเนาะ จะมาตำแจ่วปลาร้าเนาะ โขลกพริกกระเทียมหอมแดงคั่วให้พอหยาบเนาะจ้ะเนาะ แม่น้องเดียก็ ใส่มะขามเปียกจักก้อนหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่มรสชาติออกเปรี้ยวเนาะ ตามด้วย ปลาร้าตอนกับน้ำเนาะจ้ะสำหรับท่านใดบ่มักกินตอนปลาร้าปลาร้าดิบก็ใส่น้ำปลาร้าต้มแทนได้เนาะจ้ะ ปรุงรสด้วยชูรสนิดหน่อยเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย เหยาะด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยเนาะจ้า บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าน้ำปลาร้าเราก็มีความเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยั่วๆแจ่วเรามันเข้ากันเนาะจ้าให้เครื่องปรุงน้ำตาลละลายดี ถ้ามีต้นหอมผักชีก็สามารถซอยใส่เด็ดใส่ได้เด้อจ้าเพิ่มความหอมเนาะ แต่พอดีแม่น้องเดียบ่ได้ซื้อไว้เนาะ ก็จะใส่แค่นี้เนาะจ้า ตักใส่ถ้วยรอนึ่งปลาของเราเลยจ้า จ้ากลับมาเบิ่งนึ่งปลาของเราเนาะจ้าปลาเราก็สุกเนื้อปลาสุกเลยดีแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วแม่น้องเดียจะนำผักลงมานึ่ง ใส่มะแข้งเนาะจ้า สำหรับท่านที่ใดที่มักมะแข้งเละๆก็สามารถนึ่งพร้อมเนื้อปลาได้เนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยยอดผักผงชูรสเนาะจ้า ปิดฝาไว้รอให้ผักยุบเนาะจ้า คอยมาเปิดเบิ่งอีกทีหนึ่งจ้านึ่งปลาแม่น้องเดียก็เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้าพร้อมเสิร์ฟได้แล้วผักเฮายุบแล้ว แม่น้องเดียก็ยกใส่ถาด เสิร์ฟกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆเนาะจ้าเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำเนาะจ้า จ้าวิธีนึ่งปลาตำแจ่วปลาร้าแม่น้องเดียก็เสร็จเรียบร้อยเฮ็ดง่ายๆจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเป็นเมนูอาหารอีสานที่แคลอรี่ต่ำเนาะจ้าเนาะ นึ่งปลามันบ่ได้ผ่านการทอดการใส่น้ำมันเนาะจ้า มากินข้าวกับแม่น้องเดียเด้อจ้า แม่น้องเดียก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาติดตามเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่ยังบ่ได้กดติดตามแม่น้องเดียก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำแน่สำหรับคลิปนี้แม่น้องเดียก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ